เต้าเจี้ยว
อ่ะถ่ายมาเลย
ครับ อ่าครัวฮิมโต้งก็จะมี เมนูครับปลากระพงลวกจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ด อ่า มีแล้วจริงแล้วสองตัวนะอีกตัวหนึ่งหลุดไป ก็น่าเสียดายนะครับปลากระพงขอทำปลาก่อนนะครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับรสเด็ดนะครับของครัวฮิมโต้งให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ลองไปทำกันนะครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนี่ก็จะกินกับปลากระพงลวกแล้วก็ ปลาเก๋านะจะอร่อยนะครับ ตามครับปลากระพงนะครับเราก็แล่เสร็จเรียบร้อยนะครับจากที่เราได้ได้มา ตัวนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ตีปลอม การสนุกกับครัวฮิมโต้งเลยนะครับวันนี้ อ่าจริงๆแล้ววันนี้นะครับปลากระพงตัวนี้เราจะมากินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ย สูตรใดก็ได้นะครับอยากจะเป็นแบบถุงแบบอะไรแต่ว่าต้องชิมนิดนึงนะครับว่ามันเค็มมากมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับ น้ำจิ้มวันนี้นะครับมันก็จะมีอัตราอะไรบ้างก็ดังนี้นะครับ ก็จะมี ขิงนะครับขิงประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับพริกนี้ก็แล้วแต่นะครับใครชอบกินเผ็ดก็ใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยเผ็ดมากใส่มากนะครับ มะนาวก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ มีซีอิ๊วหวานนะครับซีอิ๊วดำหวานนะครับสูตรหวานแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับ อันดับแรกก็ใส่ขิงไปเลยครับ ขิงก็ขิงสับหรือขิง หั่นลูกเต๋าก็ได้ครับประมาณสักสองช้อนโต๊ะขิงแก่ พริกแดงจินดาครับ ต้องใส่เป็นพริกแดงนะครับอย่าใส่พริกเขียวพวกพริกเขียวมันจะทำให้รู้สึกเหม็นเขียวนะครับมันก็เลยจะใช้เป็นพริกแดงนะ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ สักประมาณครึ่งช้อน เต้าเจี้ยวก็แล้วแต่ท่าน ผู้ชมเลยนะครับ ว่า ชอบเป็นแบบไหน น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวก็จะเน้นเต้าเจี้ยวนะครับ ก็น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะ ไม่ค่อยออก น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนี่ก็เหมาะให้กินกับปลากระพงปลาเก๋านะครับเก๋าลวกจิ้มกระพงลวกจิ้ม
อ้าวมันจะเอารองเท้ายังไงล่ะเอ้ย มันมีกุญแจด้วยไม่ใช่เหรอ ไอ้อะไรนั่นน่ะที่ไหนหมดอ่ะ
นะ มะนาวครับ
เป็นบ้านพักอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ประมาณ สี่ช้อน
เขาเรียกว่าอะไร
ซีกหนึ่งมันก็จะได้ช้อนหนึ่งพอดีนะครับซีกหนึ่ง ซีกหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งช้อน ผมจะล้างช้อนลงหน่อย
อันเนี้ยใส่อะไรมา ปลาทอดปลาปิ้งก็มี
ดูเหมือนจะน่ากินแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าขาดอะไรก็เติมนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ คนชอบอีกทีหนึ่ง นะปิดปั่นเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมใส่ไปสี่แล้วนะแต่ผมคิดว่าพริกมันน่าจะไม่ค่อยเผ็ดนะครับแล้วแต่ว่า พริกร้านไหนเผ็ดนะ ท่านผู้ชมครับ ก็ต้อง ต้องรู้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวใส่มากไปก็เผ็ดกินไม่ได้อีก โอเค ยอดเลยครับพอดีเลยเป๊ะเลย นี่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเรา กินกับปลากระพงลวกจิ้มนะครับ เนี่ย น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว วันนี้เราก็ได้ปลามาจากอ่า Fishing Line นะครับ ครัวฮิมโต้งก็เลยเอามาลวกจิ้มนะครับ โดยที่ทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับสูตรเด็ดของครัวฮิมโต้งนะครับ นี่ ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเราขอกินพุงมันนั่น นี่ เนื้อปลางามมากเลยครับ ปลากระพงมันจะแน่นนะครับเนื้อมันจะเด้ง เป็นช่ายไปหน่อยนึงนะ
แบบนี้
มาเฮียมา
ชิมได้อะ
อืม โรยด้วยกระเทียมหน่อยนี่ กระเทียมเจียวนะครับ นี่ นี่ เห็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเรานะครับ
ไหนไงตรงนี้เหรอ
นั่นละ จัดเลย
โอ้โหน้ำเหนือครับ
หน้าคนครับ <laughs> อ่ากำลังโฟกัสสิ่งของ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วโอเคโอเคนี่อ๋อ
<laughs> นั่นละ เอาน้ำจิ้มก่อน อุ้ย
อืม โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม น้ำจิ้มสูตรเด็ดจริง
อร่อยมากเลยครับตอนนี้
อืม มันต้องมีกลิ่นเต้าเจี้ยวนะเพราะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวมันก็เลยเน้นเต้าเจี้ยวไปที่เจ็ดช้อนนะครับโดยประมาณให้กินประมาณนี้นะ
โต๊ะนี่มาตังกัน
นี่ครับเราก็ใช้ นี่ใบนี้เครื่องเคียงนะ
ยาย
ย้ายมา
กินเลย
กินเลยอยู่อ่ะ
ว้า หยดหยดไปเลยหยดไปทาง
อืม
อืม
อืม หอมหวานอร่อยครับ ไม่เสีย
ได้
ไม่เสียแรงที่ตกมากับมือ
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับ
อยู่มอง
ยังบ่ลองต้อง
กว่าเราจะได้ ปลาตัวนี้มาอันนี้เป็นท้องท้องลักทราย
อือหือ
เนี่ย
ย้ายมาครับทีนี้
มา
กินเลย
น้ำนะ
ก็
อยากจิ้มน้ำจิ้มล่ะ
เอาก้อนใหญ่มันมดแล้วนี่ เอาจะได้
อืม
มา ผม ต้มเนาะ จิ้ม ให้คุณแม่ชิมก่อนคุณแม่อันนี้ท้องซ้ายเลย ให้ท้องซ้ายเลยท้องซ้ายเลยเนี่ยโอ้ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะโอ้
อันนี้มันลื่นเนี่ย
อืม คีบแรงก็เดี๋ยวมันจะ แตกนะงั้นเอาช้อนก็ได้ยาย
อ๋อ
อืมอืม อร่อย อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวโชเล่เขาจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เออเดี๋ยวมาเก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำไว้อีก
อืม
อันหนึ่งนะครับ
อ๋อ เอาแล้วก้างมันหายไปหมด
นั่นไงก้างทอดครับ
คือเราแล่แล้วใช่ไหม
ตัวหัวมันกับก้างมันเราไปทอดน้ำปลา
อืมอันนี้เราแล่เอาแต่เนื้อมา
แม่นแล้ว
อืม อืม
อันนี้มันคือเมนูกับแกล้มนะครับ
หอมกับ กินกับกระเทียมเจียวหอม
อืม
อืมอืม ชิมยัง ชิมแล้วเหรอ
ปลาพงครับปลาพงปลาพง
มันกินยากลำบากเนาะ
อันไหนเฮียนี่อันลูกเต๋านี่แหละ
อืมลองดูดิ
อืม
เนี่ย
ใช่
อ่ะ
โอ้ย แล้วค่อยกินทีหลังครับผัก
มีผักแก้มผักเกียงด้วยนะ
ไม่นอนแล้วนะลูก ไม่นอนแล้วนะ
เรากินผักแล้วกันนะ
หนูอื้อหรือเปล่า
อืม
ไหนแม่ดูตูดดิ
อืม
หนูได้อื้อป่ะ
มันใช่เลยแหละ
ไม่ได้อื้อนี่
ได้ผักคังนี้นะ มันก็น่าจะยิ่งอร่อยกว่านี้
อำนาจเราอาจจะหาปลาคังนะ ปลาคังปลาแค่ ปลาคังปลาแค่
ไม่รู้ ปลาคังปลาแค่
ก็ลง
นี่หนังมันนะครับหนังปลา
น้ำจิ้ม
ดูว่าหนังมันจะอร่อยไหม
ลองดู
อืม
อืบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนแอเนาะง่วงนอนนี่อ่อนแอเนาะ
เราจะเอาเนื้อมันมาห่อหนังมันอีกทีนึง เมื่อกี้เราดันไปเลาะหนังออกหมด
อะไรลูก ปั่นจักรยานเหรอ
<laughs> กินไม่ได้ครับ โอ้โห
นี่ไหมแม่ไปส่ง
อืม นี่ครับ กะพงลวกจิ้มครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับมา
ไปนั่งก่อนไหม
อ้ำเลย
อ่ะถ่ายมาเลย อ่ะแม่ช่วยจับ ถ่ายมา
สุดยอดครับ
เดินมาเดินมา เดินมา
เนื้อปลาสดๆมันหวานแล้ว พร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ดของครัวฮิมโต้งเข้าไปครับ ยอด เฮียเชื่อเอาห่อหนังอร่อย
ไม่รู้อ่ะ
และนี่ครับกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครัวฮิมโต้งกินกับอะไรก็อร่อยไม่ใช่กินนะจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นหอยแครงปลาหมึกกุ้งปูปลา
เออ อ่า อืม
นะ แน่นอน
อร่อยแน่นอน
อร่อยฮะ รับประกันเลยครับตามสูตรเลยนะถ้าใส่ตามที่ผมใส่อ่ะ พริกประมาณเจ็ดเม็ดอ่ะโอเคละ นะถ้ามากกว่านั้นมันจะเผ็ดไปนะครับแล้วไปลองทำกันดูได้นะครับ กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับสูตรครัวฮิมโต้งอร่อยแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวขอคนละคำนะครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะนั่งยาวๆกันไปนิดนึงนะ เรียกน้ำย่อยนะครับน้ำย่อยน้ำย่อย อืมน้ำจิ้มครับ
ครับ
จิ้มยังจิ้มยัง
จิ้มแล้วจิ้มแล้วอืม
โอเคนะครับยังไงก็
น้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะสูตรครัวฮิมโต้งนะครับ
สูตรครัวฮิมโต้ง กินกับอะไรก็อร่อยเออ
ถูกต้อง
<laughs> กินกับลวกจิ้มอะไรก็อร่อย
จริงๆแล้วกินกับหอยแครงก็อร่อยนะครับผมคิดว่าหอยแครงก็อร่อย
อืม ครับครับ
ปลาคังปลาอะไร ปลาเก๋านะถ้าปลาเก๋านี่สุดยอดมากยังไงก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกด
อืม
subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวฮิมโต้งนะครับและอย่าลืมนะครับติดตามด้วยนะครับกับช่อง Fishing Line ผู้ชายสายงัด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 นะครับ
ครับครับ
ก็ขอบคุณสำหรับปลากระพงในมื้อนี้นะครับที่เราได้มานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็หนึ่งคำครับแล้วก็ลากันไปก่อนนะครับ
ครับผม สวัสดี <laughs>
อืม
เยี่ยมครับเยี่ยมอร่อย